สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเดียใน i dear Talk เมื่อคุณเข้าสู่การเดินทางของโลกภายใน คุณรู้ว่ามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ ที่ซึ่งจะทำให้ทุกสิ่งในชีวิตของคุณเป็นไปได้ แต่คุณไม่แน่ใจว่าทางที่คุณกำลังเดินอยู่นั้นมันถูกต้องหรือไม่ และถ้าไม่ใช่ คุณจะเดินทางไหนต่อไป เดียมีคำตอบเรื่องนี้มาให้จากแนวคิดของ ดร.โจ ดิสเพนซา ค่ะ จากใน อี พี ก่อนนะคะ เดียได้อธิบายค่ะ ถึงการทำงานของการยุบรวมปริภูมิเวลา เพื่อให้คุณเนี่ยเข้าใจถึงสาเหตุที่คุณยังคงต้องรอคอยสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อที่จะให้สิ่งนั้นเนี่ยมาถึงได้เร็วขึ้น ดังนั้นทุกคนจึงเข้าใจแล้วค่ะว่ามันมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคือสนามพลังรวม แต่คุณไม่แน่ใจค่ะว่าคุณเนี่ยเดินทางไปถึงจุดนั้นหรือยัง และเดินทางไปถูกหรือไม่ ดร.โจเขาบอกนะคะว่าทุกความคิดที่คุณมีเนี่ยมันมีความถี่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะคิดถึงเรื่องอะไรในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือแม้กระทั่งคิดถึงอัตลักษณ์ตัวตนเดิมของคุณ ก็เท่ากับว่าคุณยิ่งเคลื่อนตัวออกห่างจากสนามพลังมากยิ่งขึ้นเมื่อดร.โจบอกว่าคุณต้องก้าวข้ามตัวเองไป นั่นหมายความว่าให้คุณลืมตัวตนเดิมค่ะ เพื่อสร้างตัวตนใหม่ในชีวิต และหากคุณต้องการสร้างเหตุการณ์เหนือความคาดหมายใหม่ คุณก็ต้องหยุดคาดหวังถึงอนาคตที่คุณคาดเดาได้โดยไม่รู้ตัว มันเหมือนกับว่าเราอะค่ะ มักจะคิดถึงอนาคต แล้วก็มักจะเดาว่าเดี๋ยวตัวเราจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้กับประสบการณ์เก่าหรือว่าตัวตนเดิมเก่าที่เราเคยเป็นอยู่แล้ว แต่ในสนามพลังรวมอะค่ะ มันจะไม่มีที่ใดให้ไปเพราะว่าตัวคุณเนี่ยอยู่ทั่วทุกที่ ไม่มีสิ่งใดให้คุณต้องการ เพราะว่าคุณสมบูรณ์พร้อมราวกับมีทุกอย่างอยู่แล้ว ดังนั้นค่ะ ยิ่งคุณรู้สึกสมบูรณ์มากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งรู้สึกขาดน้อยลง คุณจึงมีความต้องการน้อยลง และคุณสร้างสรรค์สิ่งใดก็ตามจากสภาวะที่สมบูรณ์นี้ นี่คือกุญแจแห่งการดลบันดาลความเป็นจริง ซึ่งก็คือการเชื่อมโยง ไม่ใช่การแยกจากกันค่ะตามภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นภาพของการเข้าสู่ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดค่ะ เมื่อคุณเข้าสู่สภาวะนี้แล้วคุณก็เคลื่อนความสนใจจากกายหนึ่งไปสู่การเป็นกายใด จนไปสู่การเป็นทุกกาย นั่นหมายความว่าคุณสามารถสร้างกายไหนขึ้นมาก็ได้ ร่างกายแบบไหนก็ได้ คุณอยากเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง อยากเป็นคนที่มั่นใจ อยากเป็นคนที่ขยันไม่ขี้เกียจ อยากเป็นคนที่รักตัวเองได้อย่างเต็มเปี่ยม คุณก็สามารถทำได้ และคุณเลือกเป็นกายนั้นได้ เมื่อคุณเข้าสู่สภาวะนี้ค่ะดร.โจบอกนะคะว่างานที่เขาทำทั่วโลกเนี่ยคือเขาลงแรงหลายต่อหลายปีค่ะ เพื่อที่จะสอนให้นักเรียนเนี่ยก้าวข้ามตัวตน ขั้นแรกของกระบวนการนี้ค่ะ ก็คือทำให้พวกเขาเป็นนายของร่างกายตัวเองค่ะ ก้าวข้ามเงื่อนไขจากสิ่งแวดล้อมภายนอก เมื่อทำสำเร็จนะคะ พวกเขาเนี่ยพบว่าตัวเองอ่ะอยู่บนขอบผาของการสัมผัสถึงสนามรวม เมื่อไปถึงจุดเชื่อมต่อนี้เนี่ยก็ต้องได้รับการชี้แนะชี้นำต่อค่ะว่ามันยังมีประสบการณ์หลายอย่างที่รอให้สัมผัสอยู่นั่นเองค่ะเดียยกตัวอย่างนะคะเราเนี่ยเป็นคนไม่ดื่มมัทฉะเพียวมีบางคนแนะนำให้เราเนี่ยลองดื่มดูแต่ว่ามัทฉะเองก็มีหลายแบบหลายชนิดด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทดลองดื่มเราก็จะไม่สามารถแยกแยะหรือว่ารับรู้และสัมผัสถึงรสชาติเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นค่ะการเรียนรู้มันจึงต้องฝึกอย่างเข้มข้นแล้วก็เป็นเวลาหลายๆครั้งติดกันจนไปถึงค้นพบสิ่งที่รู้สึกว่าคุณเข้าไปถึงจุดนั้นแล้วจริงๆคุณรู้สึกอร่อยกับมัทฉะในรสชาตินั้นแล้วจริงๆซึ่งคุณอาจจะหมายถึงประสบการณ์อื่นก็ได้นะคะอาจจะอยู่กับมันตลอดเวลาโฟกัสกับมันตั้งใจกับมันลิ้มรสกับมันอะไรแบบนี้เป็นต้นเราถึงจะไปสัมผัสประสบการณ์นั้นได้อย่างแท้จริงเช่นเดียวกับสนามพลังค่ะหากว่าคุณไม่สามารถรับรู้หรือว่าเข้าสู่สภาวะนั้นสภาวะนั้นมันก็ไม่เคยมีอยู่สำหรับคุณค่ะคุณต้องไปสัมผัสให้ถึงสภาวะนี้แล้วเท่านั้นคุณถึงจะรับรู้ได้ด้วยตัวเองว่ามันเป็นยังไงแล้วประสบการณ์เหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงคุณยังไงเพราะต่อให้เดียพูดแบบนี้คุณซาบซึ้งคุณขนลุกกับสิ่งที่คุณฟังอยู่แต่มันไม่เทียบเท่ากับสภาวะที่คุณทดลองทำและคุณไปสัมผัสถึงมันอย่างแท้จริงเลยค่ะมนุษย์ถูกฝึกฝนตั้งแต่เกิดนะคะให้เราสนใจวัตถุไม่ใช่พลังงานเราเนี่ยถูกวางเงื่อนไขให้เชื่อว่าสิ่งที่เป็นไปได้สิ่งที่เป็นจริงจะต้องเกิดจากประสาทสัมผัสเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณไม่เห็นถ้าคุณไม่ได้ยินคุณไม่รู้สึกคุณไม่ได้กลิ่นคุณไม่ได้สัมผัสหรือว่าคุณไม่ได้รับรสนั่นหมายความว่าสิ่งนั้นอาจไม่มีอยู่จริงคนส่วนใหญ่ก็เลยวางความสนใจไว้ที่วัตถุค่ะเราถูกฝึกฝนกันมาแบบนี้หลายต่อหลายปีจึงทำให้เราอะตัดความเป็นไปได้ออกจากชีวิตโดยไม่รู้ตัวค่ะแต่เมื่อคุณเข้าสู่สนามพลังและคุณอยู่กับมันต่อไปเรื่อยๆมันจะปรากฏขึ้นแล้วก็เผยสู่ความเป็นจริงในชีวิตประจำวันของคุณในรูปแบบของสิ่งที่คุณไม่เคยรู้จักคุณอาจจะพบกับสิ่งดีงามโดยบังเอิญมีความประจวบเหมาะมีโอกาสมีความโชคดีหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมาอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วนั่นเองนะคะคำอธิบายที่ดีที่สุดของดรโจกับประสบการณ์สนามพลังนี้เนี่ยดรโจใช้คำว่ามันคือพลังอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะดังนั้นในแต่ละครั้งที่คุณมุ่งความสนใจไปยังสนามพลังนี้ค่ะคุณก็จะรับรู้ได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์นั้นทั้งภายในแล้วก็รอบๆตัวคุณที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของคุณเนี่ยแหละค่ะแต่ทางเดียวที่คุณจะสามารถเข้าใกล้สนามพลังนี้ได้ก็คือรักษาความสนใจต่อมัน รับรู้ถึงมันมากขึ้น หากทำได้อย่างถูกต้อง คุณจะรู้สึกถึงความรักมากขึ้น คุณจะสมบูรณ์มากขึ้น และเมื่อคุณรู้สึกแบบนี้แล้วนะคะ จะมีสามสิ่งค่ะ ปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณแบบที่ดรโจบอก สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ นั่นก็คือการเดินเส้นทางนี้ค่ะ มันจะไปสร้างวงจรประสาทจากสมองส่วนความคิด และส่งตรงไปยังระบบประสาทอัตโนมัติ ไม่เหมือนกันนะคะ สมองส่วนความคิดกับสมองส่วนระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ มันจะส่งวงจรไปและแต่ละครั้งที่คุณเข้าสู่ประสบการณ์นั้นเนี่ย เท่ากับว่าคุณทำให้คลื่นสมองของคุณเนี่ยช้าลง สร้างเส้นทางของระบบประสาทเนี่ยหลายเส้นทางมากยิ่งขึ้น และเส้นทางที่ดีเหล่านั้นมันก็หนาขึ้นค่ะ เพราะว่าคุณใช้มันบ่อยขึ้น พอเวลาผ่านไปค่ะ คุณจึงสามารถรวมสนามพลังนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง หรือว่าคุณเข้าสู่สภาวะนั้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ สิ่งที่สองที่เกิดขึ้นค่ะ เมื่อประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยทำให้สมองคุณดีขึ้น ตอนนี้คุณติดตั้งฮาร์ดแวร์ในสมองเพื่อที่จะรับรู้ถึงสนามพลังนั้นมากขึ้น เหมือนกับว่าคุณสามารถสัมผัสถึงสภาวะนั้นได้ง่ายขึ้นและมากขึ้น ในครั้งต่อๆไปอ่ะที่คุณเข้าไปประสานกับพลังงานแบบนี้คุณจะแข็งแกร่งขึ้นค่ะ และคุณอ่ะจะรวบรวมความศักดิ์สิทธิ์ได้เก่งมากขึ้น ในขณะที่ร่างกายคุณน่ะสัมผัสกับความถี่ที่ถูกยกระดับนี้นะคะ พลังการสั่นสะเทือนก็จะเข้าไปจัดระเบียบใหม่ ดรโจบอกว่านักเรียนของเขาหลายคนเห็นการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพทันทีหลังจากที่สัมผัสประสบการณ์นี้อย่างเข้มข้นนะคะ ด้วยเพราะหน้าที่ของระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ มันคือการสร้างสมดุลให้สุขภาพแข็งแรง ทันทีที่เราหยุดคิดวิเคราะห์และศิโรราบอย่างสมบูรณ์ ปัญญาความศักดิ์สิทธิ์นี้ค่ะ จะเข้ามาสร้างความเป็นระเบียบแล้วก็สอดประสานมากขึ้น เหมือนกับคลื่นวิทยุที่ไม่ชัดนะคะ มันมีความซ่า พอมันถูกจัดระเบียบ มันก็กลับมาใสแจ๋วชัดเจน เป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ คุณจะสัมผัสถึงความอิสระ ความปิติยินดีที่ไม่สามารถอธิบายได้ ความรู้สึกสำนึกขอบคุณ แล้วก็ความรู้สึกถ่อมตัวต่อพลังที่คุณสัมผัสนั้นได้อย่างแท้จริง จริงๆแล้วเนี่ย เดียไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ ใช้คำว่าถ่อมตัวต่อพลังที่คุณสัมผัสได้ เพราะว่าจริงๆแล้วพลังนั้นมันยิ่งใหญ่มากๆค่ะ ดังนั้นน่ะ คุณจึงรู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวคุณน่ะเล็กนิดเดียว แต่คุณจึงเลือกพลังใดก็ตามที่อยู่ในนั้น ที่จริงๆแล้วมันเป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมาย คุณจึงรู้สึกว่าแบบอยู่ในสภาวะที่คุณไม่เคยพบเจอมาก่อนค่ะ สิ่งที่สามที่เกิดขึ้นนะคะ คือคุณจะเริ่มได้ยิน หรือว่ามีประสบการณ์ความรู้หรือว่าข้อมูลที่แตกต่างจากเดิมค่ะ นั่นเพราะว่าคุณเปลี่ยนวงจรในสมอง และคุณไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไปค่ะ คุณจะพบกับปัญญาในระดับใหม่ทั้งหมด และสรรพสิ่งนะคะ ที่คุณคิดว่าคุณเคยรู้จักอยู่แล้ว มันจะดูเหมือนกับว่ามันกลายเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับคุณ หรือว่ากล่าวอีกอย่างหนึ่งง่ายๆสั้นๆนะคะ นั่นก็คือ คุณตื่นรู้ค่ะ มันหมายความว่าคุณน่ะจะมองเห็นภาพของชีวิตในทุกๆมิติค่ะ นอกเหนือจากที่เราเคยมองในปัจจุบันเราจึงเรียกโลกนี้ค่ะว่าโลกสามมิติ แต่คุณจะเห็นภาพที่มันมากไปกว่านั้น คุณจะเห็นความลึก ความตื้น เห็นมุมทะแยง เห็นมุมกว้าง มุมสูง คุณจะเห็นทุกอย่างนอกเหนือจากแค่สามมิติที่คุณเคยเห็น แล้วคุณก็รับรู้มาก่อนค่ะ แบบที่สมองเนี่ยของคุณไม่เคยมีวงจรสำหรับการรับรู้แบบนี้มาก่อน หากคุณเดินทางตามเส้นทางนี้ได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ช่วงเวลาที่คุณมีปฏิสัมพันธ์กับมันอย่างแท้จริงเนี่ย คุณจะเริ่มมีพฤติกรรมที่คล้ายมัน ซึ่งมันเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ ธรรมชาติของพลังงานนั้น มันจะกลายเป็นธรรมชาติของคุณ แล้วตอนนี้ค่ะ ความรักที่เปี่ยมปัญญาจะแสดงออกผ่านตัวคุณ มันคืออะไร มันคือพลังงานดั้งเดิมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันบริสุทธิ์ค่ะ พลังงานนั้นคือความเมตตา ความตระหนักรู้ การรับรู้ที่กว้างมากขึ้น การใส่ใจ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย แล้วคุณจะพบว่าสิ่งที่คุณกำลังตามหา ก็ตามหาคุณอยู่เช่นกันค่ะ ใน อี พี หน้านะคะ เดียจะพาทุกคนไปทำสมาธิ เพื่อที่จะเข้าสู่สภาวะนี้จากแนวคิดของ ดร.โจ ดิสเพนซา เพราะว่าเดียอยากเห็นทุกคนดีขึ้นในทุกๆวัน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ เดียฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าเกิดใจดีอยากจะเป็นกำลังใจให้เดียทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป ก็กด Super Thanks ให้เดียด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ